สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นการอธิบายให้น้องๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่มาศึกษานะคะ เกี่ยวกับสินค้านะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าสำเร็จรูปเนี่ยให้รับรู้ว่าผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปนั้นนะมีผลิตภัณฑ์ชนิดใดบ้างนะ แล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยเรียกว่าอะไรนะคะ ซึ่งเชื่อว่าทุกๆท่านเนี่ยก็คงเคยเดินในห้างสรรพสินค้าอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่เคยรู้นะ หรือว่าอาจจะไม่ได้ใส่ใจว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรียกว่าอะไร แต่เนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยนะคะได้ทำงานอยู่ในวงการเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะหรือ Garment Oasis Garment เราเนี่ยนะคะก็ผลิตเสื้อผ้าหลากหลายแบบนะคะ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นพนักงานนะคะ หรือคนทำงานในวงการนี้นะคะ เราจะต้องรู้ว่าเสื้อผ้าแบบไหนเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่ขอเริ่มจากพื้นฐานก่อนนะคะ พื้นฐานนะคะที่พวกเรามักจะรู้จักกันนะคะ ก็คืออย่างเช่นนะคะ เสื้อเชิ้ตนะคะ เสื้อเชิ้ตเรามาดูเสื้อเชิ้ตแบบมาตรฐานก่อนนะคะ เสื้อเชิ้ตแบบมาตรฐานเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะสังเกตว่ามันเป็นเสื้อเชิ้ตที่มีปกเนาะ มีปกนะคะ มีปกแล้วก็มีปกเนี่ยจะเป็นปกผ้าในตัวแบบนี้เขาเรียกว่าปกผ้าในตัวคือลายปกกับลายเสื้อเนี่ยเป็นปกเดียวกันนะคะ แล้วก็มีสาบยาวลงมาเห็นไหมคะ มีสาบยาวลงมานะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบแขนสั้นนะ เราคงเคยเห็นกันอยู่แล้ว แล้วก็มีแขนยาวนะคะ ถ้าเราสังเกตเนี่ยนะคะ มันก็จะมีรายละเอียดแล้วก็มีความกว้างของแขนตรงนี้นะคะ แต่ละแบบอาจจะมีความกว้างไม่เท่ากันนะ แล้วแต่แบบนะคะ ที่อธิบายตรงนี้แปลว่า เมื่อคุณได้รับเสื้อจากลูกค้ามาตัวหนึ่งนะ คุณจะต้องศึกษา รายละเอียดเหล่านี้เห็นไหมคะ ข้างหลังเนี่ยจะมีการเย็บแบบอินทนูเนาะ มีแบบนี้แบบอินทนูนะคะ แล้วก็มีกระดุมนะคะ มีกระดุม1เม็ดนะคะ มีกระดุม2เม็ด สิ่งเหล่านี้เป็นรายละเอียดนะคะ ที่เราจะต้องพิจารณาจากเสื้อค่ะ แต่เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะ พี่จะอธิบายละเอียดอีกครั้งนะคะ ว่าเมื่อได้รับเสื้อจากลูกค้าเนี่ย เราจะสังเกตอะไร แต่ตอนในคลิปนี้นะคะ จะพูดถึงประเภทของเสื้อก่อน นี่คือเรียกว่าเสื้อเชิ้ตนะคะ มีแบบแขนสั้น มีแบบแขนยาวนะคะ เสื้อเชิ้ตนั้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีแบบอื่นนะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ เสื้อเชิ้ตแบบนี้นะคะ จะเห็นว่านี่ก็เป็นเสื้อเชิ้ตเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นเสื้อเชิ้ตแบบที่เป็นคอจีนนะคะ ไม่มีปกนะคะ รายละเอียดอย่างอื่นนะคะ คล้ายๆกับแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเสื้อเชิ้ตนะคะ ความแตกต่างบางทีอาจจะมีลายปักอยู่ตรงนี้ บางทีก็อาจจะไม่มีลายปัก หรืออาจจะมีลายปักอยู่ข้างหลัง อันนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตแบบมาตรฐานเนาะสองแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อเชิ้ตอีกเหมือนกันเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะมีแบบที่มีกระเป๋าปักอยู่ที่ข้างหน้านะคะสองแบบสองใบเนาะ มีลายปักนะคะ ลักษณะของกระเป๋านะคะ ก็จะมีแบบที่เป็นฝาปิดนะคะ มีเย็บนะคะ นี่คือรายละเอียดนะคะ เมื่อที่เราได้รับเสื้อมาเนี่ย เราจะต้องสังเกตสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะสอนในคลิปต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เสื้อแบบมาตรฐานอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่พวกเราได้เรียนรู้กันนะคะ ก็คือเสื้อนะ นี่คือเสื้อแบบนี้นะคะ ที่เราเรียกว่าเสื้อยืดนะคะ อันนี้ถ้าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า T-shirt นะคะ T-shirt พี่อยากจะให้สังเกตนะคะ ตรงบริเวณปกนะคะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าปกเขาเรียกว่าริบนะคะ ปกตัวนี้กับผ้าตัวนี้เป็นผ้าคนละตัวกันนะ แต่ว่าย้อมสีเหมือนกันนะคะ ในการสั่งสินค้าเนี่ยนะคะ บางครั้งนะคะ ลูกค้าก็จะบอกว่าเอาปกหรือริบตรงคอริบคอนะคะ จะเป็นคนละสีนะคะ หรือจะเป็นสีเดียวกันสีแมทชิ่งนะคะ อันนี้เป็นข้อที่พึงสังเกตว่าลูกค้าจะสั่งอะไร และแบบนี้นะคะ เป็นแบบที่มีลายพิมพ์นะคะ เดี๋ยวพี่หุยจะคุยเรื่องลายพิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะ และนี่คือปลายแขนนะคะ ลายปลายแขนก็จะเป็นปลายแขนปล่อยนะ ไม่มีริบนะคะ เป็นต้นนะคะ นี่เขาเรียกว่าเสื้อทีเชิ้ตเนาะ เสื้อทีเชิ้ตก็จะมีหลายแบบนะ เดี๋ยวไว้รายละเอียดค่อยมาลงให้นะคะ แล้วอีกแบบหนึ่งนะคะที่พวกเรานะคะจะต้องเรียนรู้กันนะคะ ก็คือเสื้อโปโลเนาะ เสื้อโปโลนะ ก็เป็นผ้ายืดเหมือนกันเนาะ เป็นผ้ายืดนะคะ แต่เป็นแบบมีปกเห็นไหม มีปกนะคะ แล้วก็มีกระดุมนะคะ ตรงปกนี้เนี่ยเรียกว่าริบนะคะ เป็นปกที่ปกทอมานะคะ เสื้อตัวนี้เป็นแขนสั้นแต่แขนก็เป็นริบเช่นกันนะคะ บางครั้งนะคะ ลูกค้าก็จะสั่งแบบแขนปล่อยนะ ไม่มีริบนะคะ แต่อันนี้มีริบแขนนะคะ อันนี้ทั้งปกทั้งริบแขนนี้จะมีการทอ จะมีการสั่งทอต่างหากนะคะ แล้วก็ใช้เส้นด้ายสีเดียวกับเสื้อนะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะคะ และนี่ก็จะสังเกตว่าเป็นโปโลที่มีกระดุม 2 เม็ด บางแบบก็จะมี 3 เม็ดนะคะ แล้วก็สาบโปโลก็จะมีหลาย ๆ แบบ แต่นี่ก็คืออยากจะบอกให้น้อง ๆ ได้เรียนรู้เบื้องต้นประเภทของสินค้าต่าง ๆ นะคะ ประเภทของสินค้านั้นนะ อาจจะมีมากไปกว่านั้นนะคะ อย่างเช่น อันนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตเนาะ เสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้เนี่ย เราจะสังเกตว่านะคะ มันจะมีซิปเนาะความยาวซิป เป็นซิปเนี่ยมันก็จะต้องไปตามลูกค้าปกติก็จะระบุว่าจะเป็นซิปแบบไหนนะ ซิปโลหะนะคะ ซิปแบบสีซิปเข้ากับสีเสื้อหรือสีซิปจะเป็นโลหะแบบนี้นะแล้วแต่สั่งได้นะคะแล้วก็เป็นเสื้อแขนยาวนะแล้วก็เนื้อผ้าบางครั้งก็จะเป็นผ้ายืดบางครั้งก็จะเป็นผ้าธรรมดาบางครั้งก็จะมีเป็นแขนปล่อยแบบนี้บางครั้งก็จะมีริบแขนนะคะนี่เรียกว่าเสื้อแจ็คเก็ตเนาะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะมันก็จะมีพวกยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นเสื้ออันนี้ก็เป็นแจ็คเก็ตอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นแจ็คเก็ตอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ก็ให้น้องๆได้เรียนรู้ประเภทของเสื้อผ้าหลักๆเอาไว้นะคะแล้วก็จะมีพวกกางเกงนะกางเกงน้องๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะกางเกงแล้วก็มีพวกเสื้อ blouse นะคะแปลว่าเป็นเสื้อผู้หญิงนะคะเสื้อผู้หญิงแบบนี้นะนี่ก็เรียกว่าเสื้อขอบนะผู้หญิงเป็นแบบเป็นเสื้อขอบเป็นแบบเอวลอยๆเนาะเป็นเสื้อขอบนะคะแล้วก็นี่คือกระโปรงนะคะเขาเรียกว่า dress นะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า dress อันนี้เป็นแบบไม่มีแขนนะคะตัวนี้เป็นกางเกงนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น dress เหมือนกันอ๋อไม่ใช่ตัวนี้เป็นจัมสูทนะคะเป็นจัมสูทเพราะฉะนั้นอยากจะให้น้องๆได้มองเห็นนะคะว่าผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าสำเร็จรูปนั้นนะคะมีหลายหลายแบบนะมีหลายๆแบบใช้เพื่อหลากหลายจุดประสงค์นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้ประเภทของเสื้อผ้าอ่ะมาดูอันนี้อีกทีหนึ่งค่ะอันนี้นะคะเป็น อันนี้เป็น blouse เป็นเสื้อผู้หญิงนะคะเป็น blouse เป็นเสื้อผู้หญิงเนาะ เสื้อผู้หญิงเขาเรียกว่า blouse นะคะแล้วก็มาดูอันนี้กันค่ะอันนี้ก็เป็น blouse เช่นกันนะคะ เนี่ยเป็นเสื้อผู้หญิงเราเห็นไหมจะมีหลากหลายดีไซน์เพราะฉะนั้นเราเวลาเราทำรายละเอียดของเสื้อนะคะเราจะต้องทำให้ผู้ผลิตเนี่ยเขาเห็นว่าเสื้อตัวเนี้ยแขนเป็นยังไงแม้ผ้าเป็นยังไงกระดุมกี่เม็ดนะติดตราเสื้อตรงไหนนะคะมีปักอยู่ตรงไหนนะคะนี่เราจะต้องทำรายละเอียดแบบนี้นะคะในคลิปนี้อันนี้มาดูค่ะนี่เสื้อสูทนะคะเสื้อสูทก็จะสังเกตว่าก็จะมีรายละเอียดของมีซับในอ๋ออันนี้มีซับในค่ะอันนี้มีซับในเนาะมีซับในมีเป็นซับในเป็นยังไงการเย็บข้างในเป็นยังไงยกตัวอย่างนะคะนี่แล้วก็แขนเป็นยังไงตัวยาวแค่ไหนนะคะนี่เป็นเสื้อสูทนะคะอันนี้เป็นเวสนะคะเขาเรียกว่าเวสหรือเสื้อกั๊กนะคะก็นี่ก็คือเป็นรายละเอียดเช่นกันนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บริษัท Oasis Garment ของเราทำได้อันนี้ก็เป็นเสื้อสูทเป็นชุดคลุมนะคะของผู้หญิงนะคะนี่เราก็ทำได้เช่นกันนะคะเนี่ยคืออยากจะให้น้องๆนะคะได้เปิดใจนะคะได้สังเกตเห็น ข้อมูลต่างๆว่าโอเคเสื้อผ้ามีหลายแบบนะคะ มีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกงและแต่ละอย่างก็เรียกไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่เราไปทำงานในที่ใดก็แล้วแต่นะคะ มันสำคัญมากที่เราจะต้องเข้าใจศัพท์นะคะ ที่เราจะสื่อสารกับลูกค้าว่าลูกค้าเขาเรียกผลิตภัณฑ์ของเขาตัวนี้ว่าอะไรแล้วโรงงานเราเรียกว่าอะไรเพราะหลายๆครั้งนะคะ การสื่อสารเนี่ยมันจะไม่ตรงกัน แล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะคะเพราะฉะนั้นในตอนนี้ในยุคนี้นะคะ สิ่งที่จะบอกเราชัดเจนว่าสิ่งที่เขาพูดคำศัพท์นี้คืออะไรนะ สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือนะคะการถ่ายรูปนะคะ หรือการถ่ายวิดีโอนะคะ ถ่ายวิดีโอแล้วก็บรรยายไปว่าอันนี้คืออะไรแบบนี้คืออะไรนะคะ นี่อันนี้เห็นไหม อันนี้เป็นริบแขนนะคะที่ matching นะคะตัวนี้ริบแขนเป็นสีแดงนะคะปกเสื้อเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมตัวเสื้อเป็นสีแดงตัดต่อกับสีน้ำเงินเห็นไหมนี่เราก็จะสังเกตมีลายปักอยู่ตรงแขนนะลายปักตรงนี้สูงจากตรงนี้ขึ้นไปเท่าไหร่เพราะจะได้ปักได้ถูกต้องนะหรือแล้วก็ตรงนี้กระเป๋าเป็นกระเป๋าแบบนี้กระเป๋าปะนะ สีแบบไหนสี matching กับตัวเสื้อบนนะเพราะเสื้อตัวนี้มี2สีเห็นไหมเนี่ยวิธีการบรรยายนะคะในการที่ว่าถ้าเราอธิบายถูกต้องบรรยายถูกต้องนะคะเสื้อตัวนี้ก็จะไม่ผิดเพี้ยนไปอย่างจากที่ลูกค้าต้องการค่ะ ก็ในคลิปนี้นะคะเป็น introduction ง่ายๆ เกี่ยวกับเสื้อนะคะ เดี๋ยวไว้นะคะในคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะมาดูเวลาเราบรรยายอธิบายต่างๆนะคะ ว่าแล้วก็การตีราคานะเราต้องดูอะไรมีข้อสังเกตอะไร ที่เราจะไม่ขาดทุนนะแล้วก็ลูกค้าก็ได้สิ่งที่เขาต้องการนะคะ สวัสดีค่ะ ก็มาถึงตรงนี้อย่าลืมนะคะน้องๆนะคะ ก็ขอให้ ถ้ายังไม่ได้จดนะ ขอเอากระดาษมาจดด้วยนะคะ จดแล้วดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดท้ายบทค่ะ